ผมกำลังจะไปอากิฮาบาระอากิฮาบาระนี่เป็นเมืองการ์ตูนด้วย แล้วก็จะไปกินราเมงชามแบบ 3 โล กินให้หมดภายใน 30 นาที
นี่น่าจะเป็นคนไทยคนแรกของที่นี่
ความยากของเขาเนี่ยคือความร้อนร้อนมากแล้วชามนี้ต้องกินทุกอย่างให้หมด แม้แต่น้ำก็ต้องกินให้หมด นะครับ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ร้อนมาก ร้อนครับ ยากอะ ไปนี่เดี๋ยวจะพาไปอากิฮาบาระไปกินราเมงชามใหญ่เลย แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ชินจูกุแล้วมันต้องเดินทางด้วย JR ไปลงสถานี อิจบะอิทากาบาระใช่ปะ
ไม่ใช่
อิจิทาบาระ อิทาบาระไปทำไมหรอ ครับอิ ทาบาระ
อากิฮาบะ
อ่ะโทษที ผมกำลังจะไปอากิฮาบาระอากิฮาบาระนี่เป็นเมืองการ์ตูนด้วย แล้วก็จะไปกินราเมงชามแบบอย่างนี้เลยนะ แต่ตอนนี้ที่ผมอยู่อ่ะผมอยู่ชินจูกุนะครับ นั่งรถไฟไป อากิฮาบาระกันจากชินจูกุ180 เยน อยากเห็นราเมงชามใหญ่ๆ มากๆเป็นไง เราอยู่ได้3คำ สวัสดีครับ ขอโทษครับ กินแล้วนะครับ
ถ้าได้แค่นี้ก็จ้างล่ามเถอะ
ก็ว่างั้นแหละ พี่กิ๊กผมถามรายละเอียดพี่กิ๊กดีกว่า
มา
มันเป็นไงมั่งพี่
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยร้านนี้เนี่ยเป็นร้านแบบราเมงชื่อดังของญี่ปุ่น มีราเมงด้วยมีคาราโอเกะด้วย แล้วก็มีอาหารหลากหลาย แต่ความหลากหลายมากกว่านั้นก็คือเขาก็แบบอยากให้สนุกขึ้น มีแบบ challenge
challenge
ราเมง3 กิโลกรัมเมื่อกี้ฉันเห็นถ้วยมันใหญ่มากเลยนะใหญ่กว่าหน้าฉันอีกนะใหญ่แบบว่าถ้าฉันใส่นี่คือหมวกกันน็อกดีๆอ่ะ
เขาให้ครึ่งชั่วโมงแล้วราเมงมันร้อนด้วยไงพี่เนี่ยแหละสิ่งที่ผมไม่ถนัดเลยของร้อนของจับเวลาตอนนี้คือผมเป็นคนกินเรื่อยๆไงแต่ว่าไม่เป็นไรก็มาแล้วนะสนุกไปแล้วแม่คน
ใช่
challenge ต้องนั่งอย่างเงี้ย
เขาพนักงานจะอยู่
เฮ้ยโคตรกิมมิกเลยดูดิมีเครื่องกงเครื่องเกมอะพี่
ตรงนี้จะเอาไว้ตัดเวลาไง
อันนี้โอ้โห
ตัวทุ่นเวลา
เมกะไดครับเครื่องเมกะไดเกิดทันเปล่าครับเมกะได
ไม่ทัน
แต่เมกะไดมันจะเป็นเครื่องใหญ่เด้ออันนี้มันเป็นเครื่องเล็กเครื่องเมกะไดเป็นแบบนี้นี่รุ่นสมัยพี่เด็กๆเลยอันนี้ก็เป็นเฟมิคอมครับซูเปอร์เฟมิคอม ส่วนนี้ไม่รู้แล้ว เกมตู้ครับ เดี๋ยวเราสั่งราเมงมาดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ลองทำ challenge ดูครับ สนุกสนุกอุตส่าห์มาแล้วครับ
ใช่มาจากญี่ปุ่น
ชื่อร้านเขาชื่อว่าอะไรพี่จิ๊ก
อ่ะชื่อร้านชื่ออะไรมิจิเอาโฮ
มิจิ
ก็ใช้ได้นะครับ
มอน พาสเซล่า
พาสเซล่า
ใช่ค่ะ
จะมาก็อยู่ที่เมืองอากิฮาบาระ
ใช่ อยู่ในโตเกียวเลยค่ะ นี่น่าจะเป็นคนไทยคนแรกของที่นี่
ที่จริงก็มีหลาย ๆ คนแหละครับที่จะมาครับ แต่เขาไม่รู้ แต่เขาไม่รู้ <laughs> มาแล้วครับผมชามใหญ่มากๆโอ้โหคือ เขาว่าให้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมถ้าใครทำได้เนี่ยก็อาจจะขึ้นในเว็บไซต์ของเขาด้วยนะครับ ความยากของเขาเนี่ยคือความร้อนร้อนมากแล้วชามนี้ต้องกินทุกอย่างให้หมดแม้แต่น้ำก็ต้องกินให้หมด นะครับ
หลังจากเห็นของจริงแล้วเป็นไง
ก็ถอดใจนิดนึง
ถ้วยแล้วก็แบบโอ้โห
ธรรมดานะไม่มีอะไรแต่พอมันอยู่ในชามแล้วมันมองใหญ่ เพราะฉะนั้นนับถอยหลังก็ได้ครับ ไป อิทาดากิมา
มีเวลาด้วยเนาะ
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ
ร้อนอ่ะ
ร้อนมาก ร้อนครับ ร้อน ยากอ่ะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว5 นาที
ยากอ่ะ ยากตรงความร้อนเนี่ย
4 นาที 23ผ่านไปแล้ว7 นาที
อ๋อร้อน
ได้ไหมอ่ะ มีกองเชียร์ เฮ้ยสู้ พี่สู้สู้พี่สู้สู้ มีกองเชียร์ได้ไหมอ่ะคือเราช่วยกินไม่ได้เราช่วยเชียร์อย่างเดียว มันร้อนไง ผ่านไปแล้ว13 นาที
ตอนนี้ลิ้นผมไม่รู้เรื่องแล้ว
ที่สุดที่ผ่านมาที่เคยทำได้20 นาที
โอ้โหแล้ว
ตอนนี้14 นาที
อ๋อ
ของพี่พีช14
แล้ว
นาที
คนนั้นลิ้นเป็นไงบ้าง
ไม่มี
หายไปแล้วค่ะ เฮ้ยแต่อันนี้ไม่แน่อาจจะเร็วกว่านะดูจากทรงแล้วว่า
กินโคตรใหญ่
เหลือเวลาอีก14 นาทีค่ะ ตอนนี้ผ่านไป16 นาที
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย ญี่ปุ่นมีกบเหรอ กระโทก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
19 นาที38 วินาที โอ้โห
โอ
เร็ว้เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีคนทำมา เร็วกว่าคนญี่ปุ่นอีกโอ้ สุดยอด
โอ้ลิกโตะเป็นรางวัลที่ผมได้ไม่ใช่ผมสั่งมากินอีกนะครับมันแต่อันนี้ผมไม่ต้องรีบกินเหมือนเมื่อกี้แล้วครับค่อยๆนั่งกินไปครับ อาริกาโตโกไซมัส ได้ครับ
ก็คือ
ได้ครับ
เขาถ่ายรูปแบนไม่ให้พี่เข้าฮะ
เขาจะไม่ให้ผมเข้าแล้วครับเปล่า เขาไปลงเว็บไซต์ว่าเรา ทำได้เฮ้ยดีใจ
อันนี้คือ
แล้วอันนี้
สถิติใหม่ใช่ไหม
ใช่สถิติร้านใหม่มาครั้งแรกด้วยแล้วก็แบบไม่ได้กะมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเพราะผมเนี่ย ถามผมตอนนี้ผมกินอะไรต่อไปไม่รู้เรื่องแล้วนะ เยี่ยม อันนี้แนะนำครับถ้าใครดูอยู่ถ้าเป็นเด็กนะครับน้องๆครับก็อย่าทำแบบนี้เพราะกินของร้อนมากๆเนี่ยมันอันตรายนะเพราะว่าเวลากินเข้าไปในปากมันร้อนใช่ป่ะถ้ากินมากๆไปนะครับมันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายตั้งแต่ปากลงมาลำคอยันกระเพาะทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งได้เลยนะเราก็ไม่แนะนำแต่ผู้ปกครองถ้าดูอยู่ก็ฝากบอกน้องๆแต่ผมเตือนด้วยตัวเองครับอยากให้ดูผมมาเอาสนุกสนุกมากกว่านะแล้วก็ไม่อยากให้ไปทำตามอะไรปกติเดี๋ยวผมก็จะกินฟินๆให้คนได้ดูแต่ว่าอันนี้มันมาไฟบังคับครับก็เลยอ่ะก็ทำครับอะไรเงี้ยดีใจนะฮะแต่ว่ากินต่อจานนี้ต่อมันเยอะนะของจริงอ่ะใหญ่มากๆครับใหญ่แบบเนาะ ใหญ่แบบโห กินอย่างนี้อร่อยกว่าเยอะเลยว่ะท็อปอันนี้ผมรีวิวให้เลยว่ามีอะไรบ้างในนี้ก็จะมีแบบกะหล่ำถั่วงอกตามภาษา แล้วก็เหมือนมีน้ำแล้วก็มีต้นหอมปะ
หมูหอม
หอมแต่หมูชิ้นใหญ่มากนะเป็นหมูสามชั้นแบบเปื่อยๆนุ่มๆเลยนะ นี่แล้วก็ โหท็อป ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
แต่เมื่อกี้ที่กินไม่รู้เรื่อง
มาทำให้อันนี้มันเนี่ยลิ้นตอนนี้ผมชาหมดเลยก็อย่าทำตามอย่างนี้แต่กินอย่างนี้อร่อยกว่าเยอะเลย เยี่ยมมาก โดนใจครับโดนใจดีใจครับเราได้ขึ้น เขาเรียกว่า Twitter ของเขาด้วยแล้วก็ขึ้นเว็บไซต์เขาด้วยโอ้โหสุดยอดครับแล้วดีใจฮะ น้องๆก็เป็นอีกหนึ่งคนในประเทศไทยนะครับดีใจครับดีใจ
ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้นานนะ
นานไม่ได้ทำเลยดีกว่าเพราะว่าเหมือนผมสัญญากับตัวเองแล้วก็ครอบครัวไว้แล้วว่าผมจะไม่แข่งกินแล้วแล้วก็จะไม่กินอะไรที่มัน ยัดไปครับเพราะว่าแม่ผมทางครอบครัวผมเป็นห่วงผมมากก็ต้อง save ตัวเองไว้นิดนึงเผื่อ ลูกเผื่ออะไรนะก็นิดนึงแต่ว่านานๆทีอันนี้มาเพราะเขาเรียกว่าพูดตรงๆนะ ไฟบังคับครับ ว่าครับ
แก่แล้วด้วยไง
แกะอ้าว
จะ60แล้วนี่
หมายถึงเหลืออีก60 ปีตายใช่ไหม
ไม่แช่งพี่หรอก ถ้าพี่เป็นอะไรไปผมจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าไฟ
ช่วงนี้ไฟแพงนะ
ใช่
แล้วแต่ราเมงที่เนี่ยมันจะเป็นแบบราเมงเส้นใหญ่ๆอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม เส้นใหญ่ๆอย่างนี้ ขอบตัง อร่อยมากอร่อยมากถั่วงอกกับกะหล่ำเขาเอาไปผัดกับซอสคืออร่อยจริงตะกี้ผมกินเส้นแล้วโอเคครับเส้นไม่นิ่มเกินไปครับเส้นพอดีแต่หมูตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ยที่ให้ท็อปดูเมื่อกี้ นุ่มมากดีมาก เนี่ยเราขอกินเรื่อยๆนะครับผมฝากนี้ด้วยแล้วที่สำคัญนะกินแน่นๆแบบนี้กินเยอะๆแบบนี้นะฮะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยอย่างที่ผมบอกเสมอนะครับผมคุณสามารถดูแลตัวเองได้ทั้งเบฟิต้าเอสผลิตภัณฑ์ใหม่ของผมนะครับตัวนี้ดีมากครับเบฟิต้าเอสเปลี่ยนจากไขมันให้เป็นพลังงานตัวนี้ครับถ้าคุณซื้อมาลองกินนะครับชีวิตคุณจะดีขึ้นถ้าคุณอยากจะขับถ่ายแบบกินจานนี้ไปแล้วออกหมดนะเบฟิต้าเจลลี่ครับอันนี้เป็นตัวเก่าที่ออกมาตอนแรกตัวนี้นะครับกินซองเดียวก่อนนอนรู้เรื่องครับแต่เบฟิต้าเอสกินก่อนนะก่อนมื้ออาหารนะถ้าอยากจะดีกินแพ็คคู่ไปเลยครับแพ็คคู่ดีของผมฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับไปกินดีกว่าไป see you